เพื่ออะไรมันตกเจ็ดบ่นี่
อันนี้เพิ่นท่าหักไม้
อยากเช้าแล้วเนาะนี่เนาะ
อื ม
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย
กินหยังก็บ่บ่ได้กินไก่กินหยังก็บ่ได้
พิษได้เนาะ
แม่
โอ้พี่
ขอบบุญขอบคุณเนาะ อ้ายโคกหรือว่าอ้ายกอดหรือว่าอ้ายฮักของ ตุคำที่อยู่
ฝั่งไทย
ทางไทยแล้วก็ อ้ายฮักที่ อยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะ ให้สุขภาพร่างกายแข็ง
โดย
ขอให้เพิ่นหาเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้เพิ่นเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะแคล้วคลาดปลอดภัย
โดย อ่าสา
สา
ธุ
ลงมาทีละ
สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงและก็ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทย และก็ต่างประเทศ ที่เพิ่นเข้าใจภาษาลาวเฮาเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซ ปันสุข อีกแล้ว โดยเนาะพี่น้องว่ามาพบพร้อมน้องตู้ไซมื้อนี้ก็ หลังจากที่ว่าเฮามาแต่ มุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ
โอเค
ก็ อ่า
ถ้ามาจะอยู่ที่
ได้พาวมา
เพื่อนสะบัวเก้า
เลยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ก็
จูไฟ
มาฮอดเฮือน
อะไรของน้องครับพอ
ก็ ตอนเที่ยงพี่น้องน้องตู้ไซก็
บัว
เคลียร์เวียกอยู่เฮือนแล้วเมื่อวานนี้เนาะก็มื้อนี้ตอนเช้าก็พาวมาเฮือนสาวบัวเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่า ก็คือฮู้พี่น้องเนาะก็ มีงาน
ได้คือ
ติดกระเบื้องคือกะโลให้สาวบัวเพิ่นแหละก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกสาวบัวนำพี่น้องเนาะ ก็มีอ่างบงบติดกระเบื้องนี่ได้แล้วเนาะ
คือว่า
งบค่าสร้างหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปนอนตู้
ค่าสร้างติดกระเบื้องนี่ก็มีแล้วอ้ายเพิ่นก็ อ้ายอ่าผู้ที่เพิ่นซื้อกะโลนี่แหละให้อ่าเพิ่นก็จะ อ่าให้ค่าสร้างให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ฝากมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮ้อยแล้วแล้วก็มีสมทบกับอ่าอ้ายตุคำเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ สมทบผู้ใหญ่ทางอ้ายตุคำเพิ่นนำค่าสร้างก็ โดยจั่งใดก็ต้อง ขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางอ่าพี่โคกเนาะเพิ่นก็อยู่ทางประเทศไทยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ช่วยสาวบัวมาว่าสิเป็นกะโลกระเบื้องแล้วก็ค่าสร้าง ครบชุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะจั่งใดก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี
เจ้าเก่าอยู่บ่
ร่ำรวยร่ำรวยเงินคำไหลมาเทมากว่าเก่าเด้ออ้ายให้พวกน้องมาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ โดยเนาะพี่น้องเอ้ยไป ซั้นเดี๋ยวอ่าเข้าไปหาสาวบัวเพิ่นกันเลยพู้เพิ่นก็ คุยกับอ่าอ้ายตุคำท่าพี่น้องเอ้ย โดยก่อนไปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตุไซแหน่เด้อแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้น้องตุไซนำเนาะเพื่อสิได้มีรายได้พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นเลยโดยพี่น้องเนาะโอ้เพิ่นก็จะกลมมีสังกันพี่น้องเอ้ยงอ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 อยู่เนาะ อืม สบายดีเด้อสบายดีทุกคำสาวบัวน้องแกมเนาะ โอ
สายดีหัน้บ่หันมาข่อยสบายดีกะ น้อยใจเด้อ
ไอตุซิดไปไสซะ
ไอ้ตุซิดเพิ่นยังไปหา <laughs> ขากล้องเพิ่น
อื
ขากล้องเพิ่นเฮียเนาะ
ม อ้าวน้องแกมบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่
เบิ่งแน่ไหนไหนเบิ่งแน่
ไข
โอ้เป็นหยังอ่ะนี่
ไข้ออกตุ่ม
อื
ไข้ออกตุ่ม
ม พี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
ป้าแป๊บหนึ่งเด้อ
เบิดกระตนกระโตเลย
แม่น
แบบเต็มเบิด
อืมฮึ
อาบน้ำอาบน้ำต้มน้ำร้อนอะนะ
โห
หักไม้เอา
เป็นตุ่มหมดเลยเนาะ
เป็น เป็นจักมื้อแล้วอันนี้
สี่ห้ามื้อแล้ว
โอ
สิหามื้อ้แล้ว
กินข้าวก็แซ่บ
ก็กินแซ่บอยู่
อืม เฮ็ดจั่งใด
บ่บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่ซะนี่
ก็เจ็บเจ็บแสบแสบคันคัน
อืม
เป็นที่ฮิตใช่ว่าเราไปเกาให้เงินนั่นแหละ ชาวบัวว่าในหมู่บ้านเคยเป็นกันอยู่ว่าซั่น
แต่ว่าเขาก็ อัน อาบน้ำต้มน้ำร้อนสิ
อื
ก็
ม
ค่อยๆเซาไป
โอ้มันน้ำร้อนลวกเลยบ่คืออะไร
<laughs> บ่แบบอาบน้ำอุ่นอาบน้ำต้มแบบคนโบราณเพิ่นแบบว่าเอารากไม้มา
เออแบบ
อืม
ต้มอาบมาแช่อาบ
โอ
แต่ตอนนี้ต้มหางไม้ยังอาบอยู่
้
ก็มีเปลือกแดงแล้วก็จักอิหยังแหน่แม่เพิ่นเอามาให้
อื
แล้ว
โดย
ม
ก็ต้มให้เพิ่นอาบ
จะฮู้ว่าเป็นไข้ออกตุ่ม
แม่น
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า
ในกระต้นกระโตก็เป็นเต็มหมดเลย
เป็นเต็มเบิด
อื
อื
ม
ม
ทางไทยเพิ่นเอิ้นว่าไข้อิหยังเด้เนาะพี่น้องเนาะไปฮู้ก็คอมเมนต์มาแหน่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเป็นผื่นตุ่มแดงขึ้นแบบคล้ายๆแบบ แบบสิวพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
อ่าเป็นคล้ายแบบสิวเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าสิแห้งกว่าสิวเพราะว่าถ้าเฮาเกานี่มันสิลามแม่นบ่ลามแล้วก็
อืม
คันแสบ ก็ทำให้ไข้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้องกินยา
บ่ได้ไปกวดบ่ซะ
บ่
ยังบ่ได้ไป
บ่ยังบ่ได้ไป
อื ม แม่ก็เจ็บท้อง
เจ้าก็บ่สบายอีกบ่นี่
บ่
โอ
เจ็บท้อง
้
อืมหันเจ็บท้อง เจ็บท้องแบบไรเจ้าเจ็บท้องกินชมลายหรือว่าอะไร
บ่ข้อยบ่ได้กินส้มเลย
อืมเจ็บท้องเกี่ยวกับ
เจ็บ ผู้หญิงนี่บ่
กระเพาะบ่
แม่น
อื
อ๋อก็ได้ว่าจะ
แม่นเกี่ยวกับผู้หญิงแบบ
มเกี่ยวกับมดลูก
อื
แม่น
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ
ม
อ่าๆๆสู้ต่อไป
เอาบาดนี้จักไผสิเบิ่งผู้ใดบาดนี้เนาะ
เนาะ
ทั้งแม่ก็ บ่สบายลูกก็เป็นไข้
อืม
แม่ตู้ได้สาเพิ่นก็แข็งแรงอยู่บ่
แม่ตู้ไข้แน่แล้ว
มีตู้ใครแน่ลูก
อื
แต่ว่ากลาง
ต่อบาดนี่
ม
คืนกลางคืนมาเพิ่นก็เพิ่นว่ามักเจ็บหัวเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ก็กินยา
มักเจ็บหัว
โดย
อ้าวเนาะพี่น้องมันเป็นแนวเป็น
อืม
เบิ่งกันไปเนาะ
แม่น
บ่เป็นหยังเป็นหยังกินยากินยานี่เฮาซื้อเองบ่หรือจั่งใด
ซื้อซื้อเอง
ไปซื้ออยู่ไส
ยานะข้อยมื้อนั้นข้อยไปหาหมอเนาะข้อยข้อยเจ็บท้องแรงแบบอยากคือแบบมดลูกมันสิโยดนะ
โอ
มดลูกอ๋อ
ข้อยก็เลยไ
้
มดลูก
ปซัก
เพิ่นเอิ้น
หย่อน
ยา
หมกยุกมดมดลูกหย่อนบ่คือหยัง <laughs> ข่อยนี่ก็เว้าบ่ถูก
ขออนุญาต
มดลูกหย่อนบ่อืม
อืมมันมันยุมันยุ
<laughs> เว้าเป็นบ่จ๊ะ
<laughs> ข่อยว่า
แม่นเนาะ
มันลิ้นมันพันกันหั้นนะมันพันๆกันหั้นนะ
แม่น
มันเจ็บก็เลยไปซักยา
อยู่คลินิกบ่
อืม
แม่นโรงหมอน้อยๆอันนี้หั้นนะ
อืมคลินิกน่าสิแม่นคลินิกเนาะ
อืม
อืม
โดย
ก็เลยซื้อยาแก้แพ้
แล้วเพิ่นบอกเพิ่นรู้ว่าว่าเกี่ยวกับหยัง
เพิ่นก็ถามว่าเป็นแนวใดเจ็บเจ็บแบบใดเจ็บจักมื้อแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อาการ อื
อาการเป็นแนวใด
ม
บัดน้องน้องกุ้งบ่พู้นน่ะน้องกุ้งครับไปโรงเรียนบ่ซะอืม
ไปโรงเรียนคนน่ะบ่ค่อยเป็นหยังมึนดื้อ
อืมคันคนขี้ดื้อคนมึนนี่มักสิแข็งแรงเนาะ
แม่น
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 คือคนชั่วนี่แหละเพิ่นว่าคนชั่วได้นานตาย <laughs> คนดีก็ตายไวเพิ่นว่า
บ่แม่นว่าคนชั่ว
<laughs>
บ่แม่นคนดีตายไว
เพิ่นว่าได้ซะ
คนชั่วน่ะเพิ่นมีกรรมมีบาปหลายเดะ
อืมต้องได้ใช้
อืม
ชดใช้กรรม
แม่นชดใช้กรรม
บางที ก็คืออั่นคนขี้เหล้ากับอันคนดีหั้นแหละเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าได้ตัวคำอะนะ
คนขี้เหล้ากับคนออกกำลังกายบ่
เออคนขี้เหล้าคนเดี๋ยวดีอะ
อืม <laughs>
เว้าเป็นก็อยากเว้าอันนี้เนาะ
แม่นเนาะอื
<laughs> ไผตายก่อนกันนั่นน่ะ
ม คนออกกำลังกาย
<laughs> เป็นหยัง
อืม
อุ๊ยขออนุญาตค่ะขออนุญาตวะ
ขอโทษขอโทษ
มันเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เลี้ยงข้าวข้อยโลดมื้อนี้เสียค่ายโลดมื้อนี้
โอ้แต่
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับตู้คำ
อ้าวเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
คือเขาคุยกันนอดใส่แรงกินอีก
ฮอดอ่าหยังวะ
เออผมเป็นยัง
ตัดไปเคคัดคัดคัดอ่ะเอาเรื่องมาเลยเนาะ
โดย
ตัดเอาใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นคือสิแซ่บนัวเนาะน้องตะบี้
อืมจะจุให้ยังสไฟอันนี้
อ่า
ขออนุญาตเอาออกให้แน่ได้บ่
โดย ใส่ข่อยอีกบาดนี้นะ
เจ้าอยากทวงเลย
<laughs> เอาเอาเอา
โอ้ควันแห้งอีหลีเลยผู้ผู้เอาไปไว้ทั้งผู้ให้แน่ผู้ผู้
ใส่พี่อีกแล้วใส่ข่อยอีกแล้ว
<laughs> เอาแล้วเนาะมันควันนี่
เอามาใส่มาใส่ มันควันโอ้ยเจ้าก็ได้แล้ว
จุเห็นยังนี่นะ
ฮะ
จุเห็นยังผมเกิด
ขอต้มน้ำให้ลูกอาบ
เอาออกไปก่อนอีกกันเนาะ
เอา
เป็นยังไง
เด้ตัวนี้มันควันตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ฮะจุใส่เจ้าเลยดัดกล้องเตียงนี่เจ้าวัดลูกคนหนึ่งไปจ้ะ
เออได้เลย
ต้มใส่อันหางไม้หางหยังนี่บ่
แม่น
อืม
หักยา
แต่ว่ารู้สึกว่ามันไข้ลงอยู่บ่ล่ะ
ไข่ลงมือมืออันแรกแห้งแดงเมื่อวานนี่ค่ะ
อื มแบบสิวสุกแห้งก็เจ็บแห้งปวดแห้งเด้อเนาะ
แดงกัน
แล้วมันตกเจ็ดบ่นี่
อันนี้เพิ่นท่าหักไม้
อื
อยากเช้าแล้วเนาะนี่เนาะ
ม
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย
กินหยังก็บ่บ่ได้กินไก่กินหยังก็บ่ได้
พิษแน่เนาะ
แม่น
โอ้พิษบ่
อื
แม่
ได้
มระวังซะแบบนี้
แต่กินข้าวจี้อย่างเดียว
ข้าวจี่เกลือ
จี้ข้าว
กินได้แต่ข้าวจี้โอ้ข้าวจี้ข้าวจี้ใส่อั่นข้าวใส่เกลือจังฮะ
โดย แม่นแม่น
บ่ก็ได้ว่าข้าวจี้แบบว่า
บะ
ข้าวจี้อันนั้นก็
บะเตนี่บ่
ปาเตก
ก็
ได้คือกัน
ินได้บ่นะ
แต่ว่าบ่ได้ใส่ปาเตใส่นมใส่จั่งซี้ได้
อืม
อืมได้แต่ข้าวจี้ใส่นมเพราะว่าคันใส่ปาเตมันก็พิษแล้วเนาะ
แม่น แม่นมันเป็นหมู
บ่จักหมูวิสัง
แม่น
อื
หลายอย่างหลายแนว
มโดยโดยโดย
แล้วก็มื้อนี้เนาะเราก็น้องตุไทยก็สิมาแจ้งข่าวดีเจ้า
โดย
ฮู้บ่ค่ะหยัง
บ่รู้แหล้วเนาะถ้าเจ้าบ่บอก
อ่า กะงบค่าสร้างเนาะค่าสร้างก็ได้แล้วค่าสร้างเรื่องค่าสร้างหานได้แล้วแล้วก็มีสมทบกับไอ้ตุคำเพิ่นนำ
โดย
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 แล้วก็อ่าก็คือกระเลือกกระโบอุ๊ย
<laughs> โอ้ยจะเป็นอะไร <laughs> ก็เรื่องอีกแล้ว
กะโลเนาะขอโทษพี่น้องเอ้ยเว้าก็บ่ถูกเดี๋ยวนี้
<laughs> เดี๋ยวก็ว่า จะเป็นอะไร
จักมันเป็นจั่งใด
ต้องมีสมาธิ
อืม
อืมและมีสติ
กะโลนี่ก็
เราตื่นเต้นนะนะค่อยว่า
อืม
ผู้เดียวกันกับมันค่าสร้างกับกะโลนี่เพิ่นก็
อืมที่สมทบ
โดย
ฝากมาแม่น
มานี่โอ้อีกรอบสองเนาะ
คนเดียวกันเนาะทั้งปูนทั้งกะโลทั้งทราย
อ่า โดยโดย
แล้วก็ค่าสร้าง
โดย
อ้ายเพิ่นผู้เดียวและเพิ่นก็อยู่ทางไทยผู้ใดเพิ่นก็เพิ่นก็บอกชื่อได้เพิ่นว่าเพิ่นก็ชื่อพี่โคก
อืม พี่โค้กเป๊ปซี่นี่เองเนาะ
แม่นโคกเป๊ปซี่
อ๋อ
อ่าขอบคุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะที่เราได้ค่าสร้าง
อ๋อ โดย
แล้วก็เพิ่นว่าอยากให้ข้อยมาถามหาแม่เฒ่าคะแนนมันติดกะโลแล้วนี่เพิ่นสิย้ายลงมาอยู่เลยบ่เพิ่นน่ะ
ลงลงมาอยู่เพราะว่า
อืม
อื
ข้อยอั่น
ม
ยั่วเพิ่นแล้วข้อย
ยั่วแล้ว
ยั่วคือการ
คุยกัน
ซื้อซื้อคำให้เพิ่นเพราะว่าข้อยเอาของข้อยน่ะไปขาย
เอา
อื
ก็เลยไปซื้อ
อืม
ม
ให้แม่
โอ้ซื้อให้ข้อยนี่ก็ว่าของข้อยเด้
รู้จัก สะบัวรู้จักยั่วเนาะ
โดย
เพราะว่า
อืม
ยั่วเดียวกันซื้อคำให้ผู้ใด
เนาะ
เอายั่วแนวอื่นก็คือว่าแหล้วเนาะ
มื้อหน้าก่อน มื้อหน้าข้อยสิเฮ็ด
เราก็ต้องออยเอา
อืม
ข้อยสิงอนเสี่ยบัวก่อนให้เราซื้อ
หั้นนะ
อืมข้อยก็สิงอนคือกันแหละข้อยก็
ให้เราง้อข้อยเนาะอืมอ้าวดีใจดีใจทางทุกคำกะอ่ามีสมทบมาคือกันพี่น้องเอ้ยก็สิให้
แม่น โดย
น้องโตบี้หั้นแหละรวมรวมให้น้องโตบี้เลย
เราไม่ค่อยจัดการเลยเนาะ
แล้วก็ อ่ารวมให้เจ้าจัดการเลย
อืมโดยโดยโดย
อ่าก็ทางพุ่นแหละทางอ้ายฮักคือกันเนาะอ่าก็มีไอ้กอนำแล้วก็ทางอ้ายฮักอยู่ฝั่งไทยนำเนาะพี่น้องเนาะสมทบเข้ามาก็ดีดีดีใจพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ต้องอ่ามีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
โดย โดย
อ่าส่วนมากโชคลาภมันสิเข้ามากับพร้อมความแบบว่าจั่งใดอะความโชคบ่ดีก็ว่าดีเนาะจั่งซี้แหละนี่อยู่อ่าเจ็บเป็นจั่งซี้แหละเนาะ
แม่น โดย
อ่าแล้วก็ผ่านไป
โดย
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะ
ถือว่า อืมความไข้แม้ว่าเป็นไข้เป็นหนาว คิดคิดซะว่าเป็นกรรม เป็นกรรมเป็นบุญของเราเพิ่นมันมาแล้วก็ไปอ่ากินยาบ่มีเซาหรอกเนาะเพียงแต่ว่าบรรเทาบรรเทาบ่ให้มันเป็นหนัก
โดย
เพราะว่ามามาเองเนาะเวลาเป็นไข้เป็นหวัดก็มาเองแล้วก็เซาเองฮอดขวบมันก็สิเซาเอง
แม่น โดย
แม่น
แต่ต้องกินยาเพื่อบรรเทาไว้เนาะบ่ให้เพิ่นมาแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ให้เราเป็นหนักเนาะเราก็
บ่ให้เราเป็นหนักอืม
เวลาเราเจ็บเราไข้เราก็ต้องมีสติหั้นแหละเบิ่งเอากัน
แม่นมี มีสติก่อนสตาร์ทเนาะพี่น้องเนาะอ่า
แม่น แล้วก็ขายเครื่องนี่เด้ซะเพิ่นยังสิขายอยู่เรือนเก่านี่บ่ครัว
บ่ก็
เพิ่นสิย้ายลงมาลุ่มบ่
ย้ายลงมาลุ่มถ้าแบบว่าอันกะโหลอิหยังแล้วก็สิพาเพิ่นลงมานอนพี้นะ
อื
อืมแล้วก็เครื่องนี่ก็ขนมขนมสิเอาลงมาขายอยู่เรือนหลัง
ม
แม่น
ใหม่เบิด
คุยกับแม่เพิ่นแล้วก็สิไป้ซื้ออันแนวอันอิหยังก็ที่ตั้งอันน้อยน้อยหั้น
โอ อ
โอ้แพงแพง
นะ
ืม
โดย
อืม
โดยโดยเอ้า
เพราะว่าคันไปเฮ็ดตอกเฮ็ดโต๊ะเราผัดเฮ็ดบ่เป็นหั้นนะก็เลยสิไปซื้ออันที่แพงน้อยน้อยหั้นเอามา
อืม
ตั้งทางหน้าบ้านให้เพิ่น
โดยคัน
ใส่แบบมีล้อเอาบ่เอาหมดแล้วแล้วก็ซุกเข้าใน
ก็โจมเอาก็ได้ย่อเอาลูกย่อเอาโจมใส่กัน
จมเอาก็ได้บ่
อืม
เอาแบบล้อก็ดี มันมีด้วยนะแบบล้อตีนมีล้อนะยังสบาย
ก็
โดย
เฮาอยู่ไปโลด
ยัง โดยก็ยังบ่รู้เพราะว่า
อืม ไปเบิ่งก่อนเนาะเราต้องไปเบิ่งก่อนเอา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 พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮาใช้ยุกนี่บัดมันสิได้เก็บของลงเลยจากจากที่เฮายุกนี่อันนี้เฮาไม่ต้องยุกเฮาวางไว้นะเฮาก็
โดย โดย แม่น
ยู่ไปโลดไป
น้องแก้มบ่ได้เมื่อยบ่สาวนางลายนี่
บ่ได้ม่วน
อืม
อืมย้านว่าเมื่อยก็ขึ้นไปพักผ่อนก็ได้เนาะ
แม่น
ขึ้นไปโลดขึ้นไปสบายดีเพิ่
ย้านว่าเพิ่นเมื่อย
อืม
น
อืม
อ่าสบายดีสบายดีเนาะ
สบายเซาไวๆเด้อน้องหล่าเด้อ
ไปทางหลังแม่ลูก
เพิ่นได้พักผ่อน
อืม
เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ในตีนก็เป็นบ่น่ะ
เป็นเบิดกระตนกระ
เบิดทั้งตัว
อ๋อเบิดตน
โตนี่เต็มเบิด
อื
เบิดโตเลย
ม
แฮ่งแบบเป็นคนขาวแล้วข้อยฮื้อเบิ่งเมื่อวานนี้เพิ่นอาบน้ำ
ยังเห็นเนาะ
อื
อื
ม
เต็มเบิดเลย
มเอาเอาให้กำลังใจ ทุกคนต้องเจอเนาะใครเพียงแต่ว่ามาคนละเวลา
ย้านว่า ย้านว่าไปกวดเบิ่งเนาะไปหาหมอแล้วก็กินยงกินยา
ยังบ่ได้ไปหาหมอ
ทางเมืองไทยมันบ่ดีขึ้นอาการมันหนักก็ไปหาหมอเนาะ
แม่นเพราะว่าจักมื้อก็เป็นมานี่
โดย เป็นสามสี่มื้อแล้ว
สามสี่มื้อ
โดย
เจ็ดมื้อแล้วเนาะ
<laughs> เจ้านี่ก็เนาะ
เจ็ดมื้อแล้วนี่หาหยอกหยอกเนาะพี่น้อง
โดย
สามสี่มื้อแล้วก็
อยากให้มีรอยยิ้มเนาะ
คันว่า คันว่ามันนั่นยังบ่เซาก็มีแต่ว่า ไปลองเบิ่งหั้นแหละเนาะไปโรงหมอโรงหมอหาหมอเพิ่นไปกวดเบิ่งหั้นแหละว่าเป็นหยังกันแท้
โดย
คันว่าเพิ่นนานเซาก็คันเราปะไว้ดนเราบ่รู้มีแต่ว่าเป็นนั่นเป็นนี่เดาไปนี่เดี๋ยวมันสิอันตรายเนาะ
มันสิลามมันสิกลายเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
แม่น แม่น
รักษาบ่ถูกวิธีแต่เพิ่นว่าต้มน้ำข้างไว้ถ้าก็ไข้แน่พอบ่ฮู้สูตรเนาะ
อืม
โดย
อ่าก็ยุบลงแน่เนาะ
โดย
อืม
ย้านว่าจั่งให้เพิ่นไปหาหมอเพิ่นช้าเพิ่นร้ายอีกเดะ
อืม
เพิ่นว่าอ้าวเป็นหยังคือบ่มาแต่ดนเพิ่นว่า ชื่อเจ้าอยู่หยังจั่งซั้นจั่งซี้หั้นแหละเนาะเพิ่นก็สิว่าเว้าร้ายเราหั้นแหละ
หมอนั่นบ่
แม่นคันได้ว่าเราปะไว้ดนหั้นนะย้านเป็นแรงหั้นนะตั้งแต่ยังบ่เป็นแรงอะคือบ่มาแบบซี้นะ
แม่นๆ อืมเราก็อยากลองเบิ่งตามเพิ่น
เว้า
โบราณเนาะ
โดย
โบราณโดยโบราณได้หักไม้หักยาพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ก็มีเฮามีรถจักรเลยไปง่ายอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เรามีมอไซค์เลยเราขับหมู่แข็งแรงก็หาหมู่
แต่สาวบัวขับได้แล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้อยู่
ยัง
น้องกุน้องแกมได้บ่
อืม
ยังบ่ได้
อื
อืม
ม
เพราะว่ามีแต่สาวแก้มเพิ่นมาสอนให้ก็เพิ่นคาลูกก็เพิ่นก็บ่ได้มาซี้หั้นนะ
อื มโดยๆ
คันเจ้าขับบ่เป็นจักเทื่อนี่ข้อยสิขอเอามือขับอยู่เรือนแล้วข้อยบ่มีรถเลย
<laughs>
ข้อยขอเอาเมือได้บ่
แต่ ข้อยก็คะ
ยืมยืม
ข้อยก็ไปอยู่ ข้อยก็ไปอยู่
เออไปอยู่
แล้วก็
ที่แรกว่าบ่บ่ขี่จักเทื่อแหละข้อยย้านมันเพข้อยสิอั่นเอาเมือยืมขี่ก่อนให้มันเพจั่งมาส่ง
แท้
ขี่ได้ดอกเนาะต้อง
<laughs> ข้อยก็บ่มีรถขี่คือกันเด้นี่ข้อยก็
ก็ไปอยู่ ก็ไปอยู่
<laughs>
ต้องใจกล้า
โดย
ต้องกล้าครับกล้าขับกล้าขี่เนาะ
แม่น
ไผจะเทกันเปื้อนให้เจ้านี่
ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้
อื ม
เทกันเปื้อนอยู่ไสอะน่ะ
นี่เนาะน่ะ
ข้างข้าง
โอ้ข้างเรือนนี่บ่
แม่น
แม่น
อืม
คือสิบ่มีขี้ฝุ่นแหน่เนาะบ่ได้เอาดินมาถมก่อนบ่นี่
ก็เอาดินทรายอันของเก่าที่แต่โดนโดนแหละ
อืมมันมาถมเทจั่งใดเออดีๆเนาะ
อืม
แม่น
ดินทรายมาเทๆแล้วก็อืมคักๆพี่น้องเอ้ย
เพิ่นยังบ่ได้อันนั้น เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดข้างข้าง เดี๋ยวเพิ่นก็สิเฮ็ดให้อีก
อื
ยังมันแก้แบบออกเนาะ
ม
โดย
ดีแล้วพี่น้อง
เอ้าก็สิประมาณนี้แหละซะเนาะ
มานี่บ่
โดยข้อยก็ให้สาวบัวขอบบุญขอบคุณอ่าพี่โคกเพิ่นเนาะที่เพิ่นซื้ออ่า
โดย
คาโบโลแล้วก็ปูนทรายแล้วก็
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละเนาะก็ให้สาวบัวขอบคุณอ้ายเพิ่น
โดย
อ่านำกันเลยเนาะ
โดย
อ่าทั้งไอ้กรก็ขอบคุญคุณเพิ่นนำโลด
โดย ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ อ้ายโค้กหรือว่าอ้ายกรหรือว่าอ้ายรักของตู้คำที่อยู่
ฝั่งไทย
ฝั่งไทย แล้วก็อ้ายรักที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะ ให้สุขภาพร่างกายแข็ง
โดย
ขอให้เพิ่นหาเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้เพิ่นเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ
โดย
แคล้วคลาดปลอดภัย
อ่าสา
สาธุแม่น
ธุคือกัน สาวบัวก็ให้สุขภาพแข็งแรง
โดย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
อืม
ความเจ็บอย่า
จะได้เบิ่งลูกเบิ่งแม่
พยาธิอย่ามาเบียดเบียนเนาะ
แม่น
อยู่แฮงทั้งครอบอยู่ดีมีแฮงทั้งครอบครัวหั้นแหละ
อ่า อืมแต่มันก็อ่าหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ขอให้
เซาไวๆ
เซาไวๆก็เด็กให้เป็นน้อยซะเนาะจากจากหลายกลายเป็นน้อย
แม่น ถ้าเป็นแรงก็ให้ค่อยกว่าเก่าเนาะ
อ่าเพราะว่า แม่น สิ่งเจ็บจำเป็นในร่างกายคนเรามันมีกันทุกคนอยู่แล้วเนาะมีเกิดก็ต้องมีเจ็บมีเจ็บก็ต้องมีตายพลัดพรากจากกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเกิดเป็นมนุษย์
แม่น โดยคือเรื่องแบบนี้มันก็เลี่ยงบ่ได้เนาะหลีกเลี่ยงบ่ได้เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง
แม่น อืม แม่นๆกินข้าวแล้วบ่ซะมื้อนี้
ข้อยน่ะ ยัง
อ่าเนาะเบิ่งนี่คือคือสิยังเนาะพี่น้อง
โดย
บ่นอนนอนอยู่นี่บ่จะนอนน่ะ
บ่ ข้อยขึ้นนอนเทิง
เออคือนอนเทิงแล้ว
อืม
เอาเอาพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าตอนเช้ามาข้อยสิลงมานอนนี่
อืมลงนอนอยู่
เพราะว่า
อืม
ดมนี่
อยู่เทิงน่ะแบบข้อยอยู่บ่ได้มันร้อน
แม่นแม่นฮ้อนฮ้อน
อืม
ร้อนแบบอ้าว
อ่ะเดี๋ยวติดกะโหลแล้วปูกระเบื้องนี่ก็เย็นแน่เนาะลงตรงนี้เนาะ
แม่น
ทางแม่ตู้ก็คืออ่าย่างขึ้นย่างลงสบายแล้วมันต่ำเด้พอดีสบาย
สิได้ แม่นโดย
โดยโดย
เลย
ไปไสมาไสก็บ่ได้
แม่น
ปีนหัวคันไดแล้วบัดนี้เนาะ
อืมอันนี้หัวกระไดนี่ก็จะคันนี่หลายหลายขั้นเติบแล้วฮะ
หกเจ็ดขั้นพู้นจัก
บัดผู้เฒ่าขึ้นแน่บัดนี้เนาะ
โดย
ย่างขึ้นย่างลงพี่น้องเอ้ยอ่าแต่เพิ่นก็เก่งได้
โดย
เนาะยังย่างขึ้นย่างลงได้
แม่เฒ่านี่จักปีแล้วแม่ตู้นี่
ประมาณหกสิบสาม
หกสิบสามปีอื้
หกสิบสามโอ
มหกสิบสามปี
อืมอืมอืม
โอ้ขนาดเฮาอายุส่ำนี้ยังเวลาเจ็บปวดก็ยังเจ็บเนาะ
นั่งก็ บ่ได้ว่าแต่เวลาเจ็บปวดนั่งก็โอยลุกก็โอยแล้วเดี๋ยวนี้
ลูกก็โอยอืมแม่นโอ้ยโอ้ยเลยเนาะ
อืม โดยเอ้า
เจ็บหลังเจ็บแอว
อาจสิประมาณนี้แหละซะเนาะสะบัวเอ้ย
ประมาณเอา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 กะ
โดย
จั่งใดก็
อืมอืม
เช้าไวๆเด้อข
อืมอืม้อืม
อยก็สิไปเลาะเบิ่งกันพู้นแหละเพิ่นเจ้าเทพื้นบ่แล้วก็ไปกวาดเบิ่งปูนก่อน
โดย โดยโดย
อืม
ก็ไปเบิ่ง
เทกันเปื้อน
เออเทกันเปื้อนเนาะโอ้ย
เอออุ้ยมันสิพุ่งมาอีกแล้วไง
นี่
<laughs> อ่าเราพี่น้องเลย
เอาเอาสบายดีเด้อสะบัวเด้อ
สบายด
อ่า
ี
โดย
โอเคโอเคเนาะข้อยก็
โอเคเนาะแม่เนาะไปเดี๋ยวน้องตุไสพาเลาะเบิ่งพู้โอ้เพิ่นเทกันเปื้อนเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
เทได้ข้างนี้เนาะ
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
หือ
อื
ปูนบ่พอ
ม
มื้อเช้านี้ก็ให้เงินเพิ่นไปซื้อ
เทเทได้จักมื้อแล้วนี่สะสะบัว
เทแต่เมื่อวานนี่
แต่ว่านี่
แม่น
โอ
เพราะว่าใช้ปูนแดงปูนเขียวน่ะมันเทบ่ได้เพิ่นว่า
้
เพิ่นเลยว่าเอาปูนเขียว
พี่น้องเนาะเพิ่นเทแต่ว่านี่เพิ่นว่า
ให้ปูน
นิสัยเพิ่นเทอยากให้อ่าเวลานอนขี้ฝุ่นจังบ่เข้าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังบ่สุดทุกคนเนาะ
อื
ยังอันนั้นก็บ่พอก็เลยบอกเออเอาไว้ก่อนเพราะว่าบ่มีหยัง
ม อ่ะ อ่ะ
ต้องชม
เพิ่นแล้ว
เนี่ยพี่น้องเอ้ยทรายก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมทรายก็จักสิพอบ่พอเนาะพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งนำกันติดกะโหลกก็น่าจะพออยู่ดอกน้องตุไซคิดว่านี่แหละเอ้ากะโหลหายอืมปูนก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยสามสิบสอบเนาะกะโหลเพิ่นเอามาไว้อยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยหยอกเด้อกะโหลหายนะเนาะนี่เพิ่นคนเข้ามาไว้อยู่ทางในพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ก็เป็นทางด้านในเนาะก็สิติดก็สิเริ่มมาติดให้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่ะ ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ยัง คาติดอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ ถ้าเพิ่นวางเพิ่นแล้วก็สิ มาจัดการให้เลยอยากให้มันแล้วไวๆให้แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสะบัวก็ เพราะว่าทางอ่า ทางอ่าอ้ายเนาะทางพี่ทางอ้ายฮักคือว่าพี่โคกอะไรพี่น้องเพิ่นอยู่อะไรเพิ่นก็บอกว่าอยากให้อ่า มันเร็วที่สุดเนาะเพราะว่า จะให้แม่ตู้เพิ่นได้ลงมาอยู่มานอนอยู่เรือนหลังใหม่อยู่เรือนลุ่มนี่มันจังสะดวกสบายเนาะพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ยสกาสิประมาณนี้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องตู้ไซก็ ว่ายังสิได้เดินทางไป เวียกทางอื่นต่อแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ยังสิเมื่อเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนำพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องตู้ไซก็ อ่า มากใหม่เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้องตู้ไซก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำอีกเนาะคลิปหนึ่งอยู่เฮือนพี่น้องเนาะเรื่องของตู้ไซเองพี่น้องเอ้ยโดยก็สิประมาณนี้เด้อจังไดก็ก่อนอื่นเบิ่งก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางอ่าพี่โคกเนาะที่เพิ่น ให้น้องตู้ไซมาเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ อ่า ค่าสร้างนำเนาะก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้ออ้ายเอ้ยอ้ายให้พวกน้องมาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่า เดินทางตลอดปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องตู้ไซเนาะถ้าน้องตู้ไซว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องตู้ไซเนี่ยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี